กลางกรุงลอนดอนเลยนะครับ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ภาพที่เราเห็นคือคนเป็นแสนเลย ออกมาเดินขบวน UniteTheKingdom คนนำนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน TommyRobinson นักเคลื่อนไหวขวาจัดคนดังนั่นเอง แต่ภาพที่ออกมานี่สิครับ มันไม่ใช่แค่การเดินขบวนธรรมดา แต่มันมีการปะทะกันแบบรุนแรงมากกับตำรวจ มีคนเจ็บ คนถูกจับ คือมันเหมือนเป็นจุดเดือดของอะไรบางอย่าง ที่มันคุกรุ่นมานานแล้ว วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรื่องการประท้วงต่อต้านผู้อพยพในสหราชอาณาจักร ที่มันปะทุขึ้นมาตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เลย โดยเฉพาะบทบาทของ TommyRobinson เนี่ยว่ามันเป็นมายังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อมูลเราก็มีจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งข่าวทั้งบทวิเคราะห์ สรุปเหตุการณ์ต่างๆเอ่อรวมถึงมุมมองทางกฎหมายด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆกันไปเลย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้นะครับ ตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นมันขยายตัวยังไง บทบาทคนสำคัญอย่างโรบินสันเป็นแบบไหน แล้วก็ความท้าทายเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกด้วย โดยดูจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรเป็นสาเหตุหลักๆ เลยครับที่ทำให้คนรู้สึกไม่พอใจเรื่องผู้อพยพกันมากขนาดนี้ จนมันบานปลายไปได้ดูเหมือนมันมีอะไรสะสมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
อืม ปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ถูกพูดถึงเยอะเลยก็คือเรื่องนโยบายโรงแรมผู้ลี้ภัยหรือ Asylum Hotels นะคะ คือเรื่องนี้มันเริ่มจริง ๆ ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ที่รัฐบาลต้องหาที่พักให้ผู้ขอลี้ภัย แต่ทีนี้จากที่ควรจะเป็นแค่มาตรการชั่วคราว มันกลายเป็นว่ายืดเยื้อเป็นนโยบายระยะยาวไปเลยค่ะ ช่วงที่พีคที่สุดประมาณมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มีการใช้โรงแรมตั้ง สี่ร้อย แห่ง รองรับคนกว่า ห้าหมื่น คน
ห้าร้อยเอ่อห้าหมื่นคนเหรอครับ ในโรงแรม สี่ร้อย แห่ง
ใช่ค่ะ แล้วงบประมาณนี่สูงมาก ๆ นะคะ วันละ แปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว
โห วันละ แปด ล้านปอนด์ ค่าใช้จ่ายมหาศาลเลย แล้วสภาพความเป็นอยู่ของคนที่พักล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็น คือถูกวิจารณ์หนักมาก ทั้งเรื่องความแออัด คืออยู่กันแน่นมากๆ สุขอนามัยก็ไม่ค่อยดี ความปลอดภัยก็เอ่อไม่พอเพียง แล้วผู้พักอาศัยเองก็ได้เงินช่วยเหลือแค่นิดหน่อยค่ะ ประมาณ สี่สิบเก้า ปอนด์ต่อสัปดาห์
สัปดาห์ละ สี่สิบเก้า ปอนด์
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานด้วย ระหว่างที่รอผลคำร้องขอลี้ภัย
อืม
แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการเอาคนจำนวนเยอะ ๆ ไปอยู่รวมกันในโรงแรมตามเมืองต่าง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นแบบที่ ชุมชนท้องถิ่นไม่ค่อยรู้เรื่องล่วงหน้า หรือว่าได้ไม่ได้มีส่วนร่วมตัดสินใจเท่าไหร่ มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเหมือนถูกยัดเยียดภาระนะคะ แล้วก็สร้างความตึงเครียดในพื้นที่ขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้เลย
ฟังดูเหมือนเป็นระเบิดเวลาเลยนะครับ ที่รอวันปะทุ แล้วความตึงเครียดแบบนี้มันเคยนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบห้า บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ที่ชัดเจนมากก็คือเหตุจลาจลในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์แทงกันที่เมืองเซาพอร์ต
อ๋อ จำได้ครับ ตอนนั้นข่าวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นมีการปล่อยข่าวปลอมทางออนไลน์เยอะมากว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ลี้ภัยมุสลิม ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งรวมถึงรายงานตำรวจเองด้วยนะคะ ก็ชี้ว่า TommyRobinson เนี่ยเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยที่ช่วยเผยแพร่ข้อมูลเท็จพวกนี้
โรบินสันเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้แพลตฟอร์ม X ของ ElonMusk เป็นช่องทางหลักเลย โพสต์ของเขานี่คนเห็นเป็นร้อยล้านครั้งเลยนะคะในช่วงนั้น ผลที่ตามมาก็คือมันเกิดการโจมตีคนเอเชีย คนผิวดำ คนมุสลิม มัสยิด ร้านค้า คือวุ่นวายไปหมด มีคนถูกจับเป็นพันๆคนเลยค่ะ เกือบ พันแปดร้อย คน ตำรวจก็บาดเจ็บไปกว่า สามร้อยห้าสิบ นาย
โห มันแสดงให้เห็นเลยว่าข้อมูลบิดเบือนบนโลกออนไลน์เนี่ย มันส่งผลกระทบกับความรุนแรงบนท้องถนนได้จริง
น่ากลัวมากครับ แล้วพอมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า อะไรเป็นตัวจุดชนวนรอบล่าสุดขึ้นมาครับ
ๆ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของระลอกล่าสุดนี่อยู่ที่เมืองแอปปิ้งในเอสเซ็กซ์ค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เรื่องมันเกิดหลังจากมีการจับกุมชายคนหนึ่ง เป็นผู้ขอลี้ภัยชาวอิเธิโอเปียอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
จับกุมข้อหาอะไรครับ
ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศค่ะ สาม กระทงเลย แล้วประเด็นคือเขาเพิ่งเดินทางมาถึงอังกฤษได้แค่ แปด วันเท่านั้นเอง แล้วก็พักอยู่ที่โรงแรมเบลในเมือง ซึ่งโรงแรมนี้ก็ถูกใช้เป็นโรงแรมผู้ลี้ภัยพอดี
จากคดีอาชญากรรมคดีเดียว มันกลายเป็นการประท้วงใหญ่ได้ยังไงครับ คือการประท้วงครั้งแรกๆเนี่ยก็มีคนท้องถิ่นออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นหลักนะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ มันมีกลุ่มนักเคลื่อนไหวขวาจัดเข้ามาผสมโรงเร็วมาก อย่างเช่นคนที่ใส่เสื้อกลุ่ม Britain First หรือกลุ่มอื่นๆ แล้วมันก็เกิดการปะทะกันค่ะ กับกลุ่มที่ออกมาประท้วงต่อต้านการเหยียดผิวที่ชื่อ Stand Up to Racism หรือ เอส ยู ที อาร์ นะคะ
ปะทะกันรุนแรงเลยไหมครับ
ก็มีการขว้างปาสิ่งของใส่กันค่ะ ทั้งขวด ทั้งไข่ ทั้งแป้ง ใส่ทั้งกลุ่ม เอส ยู ที อาร์ แล้วก็ใส่ตำรวจด้วย มีรถตำรวจถูกทำลาย โรงแรมก็เสียหาย ตำรวจก็เจ็บ มีคนถูกจับกุมด้วยค่ะ แล้วความรุนแรงที่เอปปิงนี้มันก็แรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ การประท้วงครั้งที่ สาม นี่คนมาเป็นพันเลย ต้องระดมตำรวจจากนอกพื้นที่เข้ามาช่วยคุมสถานการณ์เลยค่ะ
โห เป็นพันคน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตำรวจเจ็บเพิ่มอีก ค่าใช้จ่ายในการดูแลสถานการณ์แค่ไม่กี่วันเนี่ยก็เป็นแสนปอนด์แล้ว มันยิ่งแสดงให้เห็นเลยว่าสถานการณ์มันเปราะบางมาก แล้วกลุ่มขวาจัดก็พร้อมจะเข้ามาขยายความขัดแย้งทันที
แล้วจะแค่ที่อีปิ่งที่เดียวมันลามไปทั่วประเทศได้ยังไงครับ มันมีข่าวประท้วงที่อื่นตามมาติดๆเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนไฟลามทุ่งจริง ๆ คือเกิดการประท้วงลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยผุดขึ้นมาในหลาย ๆ เมืองเลย ตั้งแต่เมืองชายฝั่งอย่างโดเวอร์ ลามไปถึงเมืองใหญ่อย่างลีดส์ หรือแม้แต่ในลอนดอนเองที่ Canary Wharf ก็มีค่ะ
มีที่ไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ที่น่าสังเกตคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมีนักการเมืองจากพรรค Reform ยู เค อะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย หรือไม่ก็ออกมาแสดงการสนับสนุน อย่างเช่น สสชื่อลีแอนเดอร์สัน หรือแม้กระทั่งอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยเลยนะคะซูเอล่าบราโวแมนก็ออกมาบอกว่า ภูมิใจมากกับผู้ประท้วงที่เมืองวอเตอร์ลูวิลที่คัดค้านแผนจะเอาแฟลตไปทำเป็นที่พักผู้ลี้ภัยนะคะ
การที่นักการเมืองระดับนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันส่งผลยังไงบ้างครับ
อืม มันก็เหมือนช่วยเพิ่มความชอบธรรม แล้วก็แรงสนับสนุนให้การเคลื่อนไหวในสายตาของคนบางกลุ่มนะคะ ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เห็นชัดขึ้นว่าประเด็นเรื่องผู้อพยพเนี่ย มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองไปแล้ว แล้วสิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างคือ บทบาทของกลุ่มขวาจัดเอง ที่ดูเหมือนจะเข้ามีส่วนในการจัดตั้ง แล้วก็ชี้นำการประท้วงที่เริ่มจากคนท้องถิ่นด้วยซ้ำอย่างเช่น มีรายงานว่ากลุ่มใน Facebook ที่ชื่อ Epping Says No เนี่ย คนที่ดูแลอยู่เบื้องหลัง คือสมาชิกพรรค Homelands Party
Homeland Party
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มขวาจัดที่ค่อนข้างสุดโต่งเลย แยกตัวมาจากกลุ่มนีโอนาซีที่ชื่อ Patriotic Alternative อีกทีหนึ่ง
โห แสดงว่ามันมีการจัดตั้งกันเป็นระบบพอสมควร แล้วเครื่องมือหลักๆ ที่กลุ่มเหล่านี้ใช้ประสานงานกันคืออะไรครับ
โซเชียลมีเดียเลยค่ะ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ทั้ง Facebook WhatsApp แต่ที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยคือ Telegram
Telegram เหรอครับ
ค่ะ มีสถาบันวิจัยอย่าง Institute for Strategic Dialogue เขาชี้เลยนะคะว่า Telegram เนี่ยกลายเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยให้พวกหัวรุนแรงใช้ประสานงานและยุยงความรุนแรง นอกจากนั้นบทบาทของแพลตฟอร์ม X ของ ElonMusk ก็ถูกตั้งคำถามเยอะมากเหมือนกัน โดยเฉพาะหลังจากที่เขาคืนบัญชีให้กับคนอย่าง TommyRobinson นะคะ
อ๋อ ที่ทำให้โรบินสันกลับมาโพสต์ได้อีกครั้ง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยให้เขาสามารถเผยแพร่ข้อความต่างๆ เข้าถึงคนได้เป็นจำนวนมหาศาลเลย ขนาดรายงานของตำรวจเองยังยอมรับเลยนะคะว่า ข้อมูลเท็จที่มันแพร่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย มันถูกปล่อยไว้นานเกินไปจริง ๆ แล้วก็เป็นตัวโหมกระพือความไม่สงบอย่างชัดเจนเลย
ฟังดูแล้วเหมือนมีหลายปัจจัยมาเจอกันพอดีเลยนะครับ ทั้งความไม่พอใจของคนในพื้นที่ การเมือง กลุ่มขวาจัด แล้วก็เทคโนโลยี มันผสมกันหมดจนนำไปสู่การชุมนุมใหญ่ใจกลางลอนดอนที่ชื่อ UniteTheKingdom นั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ การชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดย TommyRobinson เนี่ย ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้จริง ๆ คาดกันว่ามีคนเข้าร่วมน่าจะประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะคะ
แสนกว่าคน
เยอะมากนะครับนั่น
เยอะมาก ๆ ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับมองว่านี่อาจจะเป็นการชุมนุมของฝ่ายขวาที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อังกฤษยุคใหม่เลยก็ได้
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เต็มไปด้วยธงชาติอังกฤษค่ะ ธงยูเนียนแจ็ค ธงเซนต์จอร์จ บางคนก็มีถือธงอเมริกัน ธงอิสราเอล หรือใส่หมวกมาก้าแบบที่ผู้สนับสนุนทรัมป์ใส่กันนะคะ แล้วก็มีการตะโกนคำขวัญต่อต้านรัฐบาล ต่อต้านนายกเคียร์สตาร์เมอร์ แล้วก็มีป้ายข้อความแรงๆ อย่างส่งพวกเขากลับบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นภาพที่สะท้อนความแตกแยกชัดเจนมาก แล้วบนเวทีล่ะครับ มีใครพูดอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง
ตัวโรบินสันเองก็ประกาศเลยค่ะว่า นี่คือการจุดประกายการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ในอังกฤษเขาอ้างว่าศาลให้สิทธิผู้อพยพเหนือคนอังกฤษ แล้วก็มีการเปิดวิดีโอเกี่ยวกับแก๊งล่วงละเมิดทางเพศเพื่อปลุกเร้าอารมณ์คนด้วย แต่ที่น่าสนใจและเป็นประเด็นมาก ๆ เลยคือการปรากฏตัวของ ElonMusk ผ่านวิดีโอลิงก์ค่ะ
ElonMusk มาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาทางวิดีโอ เขาพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าการกัดกร่อนบริเตน ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากการอพยพที่ไม่ควบคุม แล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลให้ยุบสภาไปเลย
โอ้โห นี่คือมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างมัสก์เข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของอังกฤษโดยตรงเลยแบบนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใหญ่มากค่ะ แล้วไม่ใช่แค่มัสก์คนเดียวนะคะ ยังมีเอริกเซมัว นักการเมืองขวาจัดชื่อดังจากฝรั่งเศสขึ้นเวทีด้วย
เซมัว คนที่เคยลงสมัครประธานาธิบดีฝรั่งเศส
คนเดียวกันค่ะ เขาขึ้นมาพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดที่เรียกว่าการแทนที่ครั้งใหญ่หรือ Great Replacement นะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อว่ามีแผนการจะแทนที่คนผิวขาวในยุโรปด้วยผู้อพยพ โดยเฉพาะชาวมุสลิม เขาพูดประมาณว่าคนยุโรปกำลังถูกแทนที่ แล้วก็เรากำลังถูกอดีตอาณานิคมยึดครองอะไรแบบนี้เลยค่ะ
โห ใช้คำแรงมาก
ใช่ค่ะ เป็นภาษาที่ปลุกปั่นความเกลียดกลัวอย่างชัดเจนเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการอ้างถึงนักการเมืองจากพรรค เอ เอฟ ดี ของเยอรมนีด้วยนะคะ
การชุมนุมใหญ่ขนาดเนี้ย คนเยอะขนาดเนี้ย มันจบลงด้วยดีไหมครับ
ไม่เลยค่ะ เกิดการปะทะกันรุนแรงเลย เมื่อผู้ชุมนุมส่วนหนึ่ง พยายามจะฝ่าแนวกั้นของตำรวจ เพื่อจะเข้าไปเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้าน เอส ยู ที อาร์ ที่เขาชุมนุมอยู่ใกล้ๆกันนะคะตำรวจก็เลยโดนทำร้ายร่างกายค่ะ ทั้งเตะทั้งต่อย แล้วก็โดนขว้างปาด้วยขวดพลุไฟแล้วก็ของอื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ
ความรุนแรงนี่ถึงขั้นไหนครับ มีรายงานความเสียหายยังไงบ้าง
ตำรวจนครบาลลอนดอนรายงานเองเลยค่ะว่ามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บถึง ยี่สิบหก นาย ในจำนวนนี้ สี่ นายคืออาการสาหัสเลยนะคะถึงฟันหัก จมูกอาจจะหัก สมองกระทบกระเทือนหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็มี
โห หนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีคนถูกจับกุมในวันนั้นอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงกับออกมาพูดเลยนะคะว่า เป็นความรุนแรงที่ยอมรับไม่ได้แล้วก็บอกว่าหลายคนมาโดยมีเจตนาจะใช้ความรุนแรง แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจและเป็นที่ถกเถียงตามมานะคะ คือเรื่องจำนวนผู้ถูกจับกุม ยี่สิบห้า คน ในการชุมนุมที่รุนแรงขนาดนี้ เมื่อเทียบกับการจับกุมผู้ประท้วงจากกลุ่ม Palestine Action ถึง แปดร้อยเก้าสิบ คนในสัปดาห์ก่อนหน้า
แปดร้อยเก้าสิบ คนต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่การประท้วงของ Palestine Action ครั้งนั้น ส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสันตินะคะ มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความเท่าเทียมในการบังคับใช้กฎหมายขึ้นมา
น่าสนใจมากครับประเด็นนี้ แล้วพรรคการเมืองอย่าง Reform ยู เค ล่ะครับ ที่ดูเหมือนจะมีความคิดคล้ายๆกันเรื่องผู้อพยพ เขามีท่าทีอย่างไรกับการชุมนุมของโรบินสันครั้งนี้
พรรค Reform ยู เค นี้เขาพยายามตีตัวออกห่างจากโรบินสันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ถึงแม้แนวคิดเรื่องต่อต้านผู้อพยพอาจจะเป็นในทางเดียวกัน แต่ด้วยประวัติอาชญากรรม แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงของโรบินสันเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อคะแนนนิยมของพรรคที่กำลังมาแรงได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาถึงตัว TommyRobinson เองบ้าง อยากให้ช่วยฉายภาพให้ชัดขึ้นหน่อยครับว่า จริง ๆ แล้วเขาคือใคร มีบทบาท มีความเป็นมายังไงกันแน่
TommyRobinson นี่จริงๆ เขาชื่อสตีเฟน ยักซ์ลีเลนนอนนะคะ เขาเป็นที่รู้จักมากๆ เลยในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม English Defence League หรือ อี ดี แอล เมื่อปี สองพันเก้า
อี ดี แอล กลุ่มขวาจัดชื่อดังเลย
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มที่มีแนวคิดชาตินิยม ต่อต้านอิสลาม แล้วก็ต่อต้านผู้อพยพอย่างชัดเจนมากๆ ตัวโรบินสันเองก็ถือเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูง แล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากในอังกฤษ มีผลสำรวจของ YouGov เขาบอกว่าคนอังกฤษ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เคยได้ยินชื่อโรบินสัน แต่ว่าส่วนใหญ่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มองเขาในแง่ลบนะคะ มีแค่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่มองในแง่บวก ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่สร้างความแตกแยกในสังคมสูงมากคนหนึ่งเลย
แล้วเรื่องคดีความประวัติทางกฎหมายของเขาล่ะครับ เห็นว่ามีเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขามีประวัติอาชญากรรมหลายคดีเลย ทั้งทำร้ายร่างกายฉ้อโกงก็มี แต่คดีที่สำคัญมากๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับพฤติกรรมล่าสุดของเขาโดยตรงเลย คือคดีหมิ่นประมาทเด็กนักเรียนผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย ชื่อจามอฮิจาซี เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อ๋อ คดีนั่นเอง
ค่ะ ตอนนั้นศาลตัดสินว่าโรบินสันเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเด็กคนนี้ แล้วก็สั่งให้จ่ายค่าเสียหาย หนึ่งแสน ปอนด์ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือศาลมีคำสั่งห้าม ห้ามไม่ให้เขากล่าวหาเด็กคนนี้ซ้ำอีก
แต่ดูเหมือนว่า เขาจะไม่หยุด เห็นว่ามีคำตัดสินจำคุกล่าสุดออกมาด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาศาลสูงเพิ่งตัดสินจำคุกเขา สิบแปด เดือนเลยค่ะ ในข้อหาละเมิดอำนาจศาลหรือ civil contempt
เพราะอะไรครับถึงโดนข้อหานี้
เพราะเขาฝ่าฝืนคำสั่งห้ามของศาลในคดีฮิจาซีนั่นแหละค่ะ ฝ่าฝืนซ้ำๆถึง สิบ ครั้งเลย ทั้งการไปให้สัมภาษณ์ออนไลน์ที่ยังตอกย้ำข้อกล่าวหาเดิมๆ แล้วก็ยังไปเผยแพร่ภาพยนตร์ที่เขาทำขึ้นมาเอง ชื่อ Silence ซึ่งเนื้อหาก็ยังเป็นการหมิ่นประมาทเรื่องเดิมๆ เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เยอะมาก รวมถึงปักหมุดไว้บนบัญชี X ของตัวเองด้วย ซึ่งคนก็เห็นไปกว่า ห้าสิบแปด ล้านครั้งเลยนะคะ
ทำซ้ำๆแบบนี้ศาลท่านว่ายังไงบ้างครับ
ผู้พิพากษาจอห์นสันกล่าวชัดเจนมากค่ะในคำตัดสิน บอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แล้วการกระทำของโรบินสันเนี่ยมันเป็นการจงใจ วางแผนและท้าทายคำสั่งศาลอย่างโจ่งแจ้งเลย โทษจำคุก สิบแปด เดือนเนี่ยแบ่งเป็นส่วนลงโทษจริง ๆ สิบสี่ เดือน แล้วก็อีก สี่ เดือนเป็นส่วนที่เหมือนกับบังคับให้เขาปฏิบัติตาม ซึ่งจริง ๆ เขามีโอกาสได้รับการลดหย่อนส่วนหลังนี้นะคะ ถ้าเขายอมลบเนื้อหาที่ละเมิดคำสั่งศาลออกไป
แล้วเขายอมไหมครับ
มีรายงานว่าเขาแสดงท่าทีปฏิเสธทันทีในศาลเลยค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ยอมถอยง่าย ๆ จริง ๆ
โห เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่การประท้วง การใช้โซเชียลมีเดีย คดีความของโรบินสัน มันโยงไปถึงคำถามใหญ่มากๆ เรื่องขอบเขตของเสรีภาพในการแสดงออก กับสิ่งที่เรียกว่าวาทกรรมสร้างความเกลียดชัง หรือ hate speech นะครับ ในอังกฤษนี่เขามีเส้นแบ่งเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ซับซ้อนมากเลยค่ะ เพราะว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมาย hate speech แบบฉบับเดียวโดดๆนะคะ แต่จะเป็นการใช้กฎหมายหลาย ๆ ฉบับมาประกอบกัน อย่างเช่น กฎหมายสิทธิมนุษยชน Human Rights Act หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่รับรองเสรีภาพในการแสดงออก แต่ก็มีข้อยกเว้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็คุ้มครองสิทธิคนอื่นด้วย แล้วก็มีกฎหมายความสงบเรียบร้อย Public Order Act หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เอาผิดกับการใช้คำพูด หรือพฤติกรรมที่มันเอ่อข่มขู่ ดูหมิ่นหรือเหยียดหยาม
แล้วในทางปฏิบัติการจะเอาผิดนี่มันยากง่ายแค่ไหนครับ
ถ้าจะเอาผิดฐานปลุกระดมความเกลียดชังโดยตรงเลยเนี่ย อันนี้ทำได้ยากมากค่ะ เพราะว่ามันต้องพิสูจน์เจตนาของคนพูด ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่สูงมาก แต่ว่าในกฎหมายเดียวกันมันก็มีมาตราอื่น ๆ ที่เอาผิดกับการกระทำที่มีแนวโน้ม likely ที่จะก่อให้เกิดการคุกคาม หรือความทุกข์ใจได้ ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้มันต่ำกว่า แล้วก็ถูกนำมาใช้บ่อยกว่าค่ะ
อ๋อ คือไม่ต้องถึงกับพิสูจน์เจตนาก็ได้ แค่มีแนวโน้ม ก็อาจจะผิดแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ แต่มันก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันนะคะว่ามันคลุมเครือเกินไปหรือเปล่า แล้วก็อาจจะไปจำกัดการแสดงความเห็นที่แค่คนไม่ชอบ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายจริง ๆ ความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละค่ะที่มันสร้างพื้นที่สีเทาทางกฎหมายขึ้นมา
แล้วพื้นที่สีเทาที่ว่านี้มันส่งผลยังไงกับสถานการณ์ที่เราคุยกันอยู่นี้ล่ะครับ
มันก็เปิดช่องค่ะ เปิดช่องให้คนอย่างโรบินสัน หรือกลุ่มต่างๆ สามารถผลักดันวาทกรรม ที่มันสร้างความเกลียดชังไปได้จนเกือบจะสุดขอบของกฎหมายเลย โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ที่กฎหมายเดิมๆ อาจจะตามไม่ทัน พวกเขาก็มักจะอ้างเรื่องเสรีภาพในการพูดเป็นกรอบปกป้องตัว ในขณะที่ฝ่ายต่อต้านก็ชี้ว่านี่มันคือ hate speech ที่ต้องถูกจัดการ ล่าสุดเขาก็มีความพยายามจะแก้ปัญหานี้นะคะ ผ่านกฎหมายใหม่ที่ชื่อ Online Safety Act สองพันยี่สิบสาม ที่กำหนดให้พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ต้องมีหน้าที่ดูแล duty of care มากขึ้น ต้องจัดการทั้งเนื้อหาที่ผิดกฎหมายชัดเจน แล้วก็เนื้อหาที่เขาเรียกว่าถูกกฎหมายแต่เป็นอันตราย
ถูกกฎหมายแต่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมากว่า มันจะกระทบกับเสรีภาพในการแสดงออกมากน้อยแค่ไหน แล้วจะตีความยังไงว่าอะไรคืออันตราย
ฟังดูเป็นปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็ยังหาทางออกที่ลงตัวได้ยากจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด การประท้วงใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มี TommyRobinson เป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญเนี่ย มันสะท้อนปัญหาหลายอย่างที่ซ้อนทับกันอยู่เลยนะครับ ทั้งความไม่พอใจจริง ๆ ของคนในพื้นที่ต่อประเด็นผู้อพยพและนโยบายรัฐ การฉวยโอกาสของกลุ่มขวาจัดที่ใช้โซเชียลมีเดียเก่งมาก ๆ บทบาทของตัวบุคคลอย่างโรบินสันเอง ที่เป็นทั้งผู้นำและผู้มีคดีติดตัว ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริง และก็ความท้าทายทางกฎหมายในการหาเส้นแบ่งที่เหมาะสม
ถูกต้องเลยค่ะ เราเห็นภาพความตึงเครียดที่มันปะทุออกมาจากการผสมผสานของปัจจัยทั้งหมดนี้จริง ๆ ซึ่งมันก็แสดงออกมาชัดเจนในการชุมนุม UniteTheKingdom ที่ทำให้เราเห็นทั้งพลังในการระดมพลของฝ่ายขวา แล้วก็ความแตกแยกที่มันร้าวลึกมาก ๆ ในสังคมอังกฤษตอนนี้ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาวันนี้นะคะ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันค่ะว่า อืม เมื่อมองไปข้างหน้าในยุคที่ความแตกแยกทางสังคมมันถูกขยายผลได้ง่ายมาก ๆ ผ่านโลกออนไลน์เนี่ย สังคมอังกฤษจะสร้างสมดุลที่มันเปราะบางมาก ๆ ระหว่างการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก กับการคุ้มครองกลุ่มคนต่างๆ จากอันตรายของวาทกรรมสร้างความเกลียดชังได้อย่างไร แล้วอิทธิพลจากภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นบุคคลอย่าง ElonMusk หรือแนวคิดขวาจัดที่มันเชื่อมโยงกันข้ามชาติเนี่ย จะเข้ามามีบทบาทต่อการเมืองและสังคมของอังกฤษต่อไปในทิศทางไหน นี่น่าจะเป็นความท้าทายใหญ่มาก ๆ ที่รออยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ถ้าอยากติดตามข่าวไม่ตกเทรนด์มาใส่ใจไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ